และรางวัลต่อมานะคะเป็นรางวัลวิทยากรติดตะเองแห่งปี
โอ้ อันนี้ตั้งให้เองเลย
ไม่ติดตลกแต่ว่า
ติดตะเองไม่ใช่นะคะรางวัลก็คือเป็นตะเองเหมือนกันแต่ว่าเป็นตะเองที่เราไปเจอโดยบังเอิญนะคะสำหรับรางวัลเขยทิพย์ค่ะ อ่ารางวัลนี้นะคะมอบให้เอ่อว่าที่เขยเทยเที่ยวไทยแห่งปีนั่นเองนะคะผู้ชายที่เราแบบเออโดนอกโดนใจแบบเออแบบ
ที่จริงเราไม่ได้อยากโดนอกโดนใจเราอยากโดนมากกว่า แต่ว่าใครก็ได้มันจะเป็นต้องเป็นวิทยากร
อ่ะไปดูกันดีกว่านะคะว่าเขยที่เข้ารอบมาเนี่ยมีใครกันบ้างไปค่ะ
รางวัลเขยทิพย์คุณภูรีสอร์ทหวงจุ้ยบ้านภูเขา
ใครหรอเธอเป็นใครหรอ
น่าจะเป็นน้องสาวหรือเป็นพนักงานแน่ๆเลย
นี่ฉันว่าเป็นญาติห่างๆด้วยแหละ
เธอแบบดูลักษณะแบบว่าฮวงจุ้ยโง่เฮงแล้วคือแบบไม่ได้
เป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิท
ต้องตอบแบบดาราไม่ได้เดี๋ยวเจ้านายผมเสียหาย
อ๋อ
เจ๊บอกอะไรอย่างนี้ใช่
เป็นแค่เพื่อนกันมันตัดขายกันได้นะรู้ไหมลองลองยืมเงินดูดิ
ไม่ใช่ทำกับเราเหรอ
เออเพื่อนทำกับเรา
คุณวินซันวอยาช
วิอารมณ์ดีมากเลยอ่ะพี่วิน
เรือไม่ดีเลยนะคะ
ไม่ดีเลยยาดมดี
ไม่ใช่
ผมก็ชอบผมก็อยากดมอยู่นะ
อ๋อ ผมก็ชอบอันนี้ยาดม
ยาดมครับ
อ้าว
น้องสาวสาว
ไม่งั้นครับผมก็ชอบเหมือนเจนนี่
อันนี้ผมก็ชอบอันนี้หมายถึงเจนนี่
ยาดมครับ
ไอซีอ่ะ follow แต่อันเนี้ย for you ครับ จริงๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อคอนเทนต์นะอันนี้จริง
ๆคุณพี่ผู้ชายที่ให้อาหารปลาคาร์ฟอ่ะเออเออเนี่ยคนนี้แหละ
เฮ้ยจะชุบจะกินกันเหรอ
บ้าน่ะ
อะไรอยู่ๆชวนกินกันละ ว้าเฮ้ย
แป๊บนึงอย่าทุบกระจกตรงเขา
ปลาคาร์ฟกับปลาหนันนั่นไหนสวยกว่ากันคุณพี่
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงแหมคุณพี่น่ารักนะพาคุณแม่มาเที่ยวด้วย สิงหาสิงหาพาแม่เที่ยวเนาะดูเป็น family man
คุณป๋อภูมิใจการ์เด้น
แล้วถ้าหนูจะมาภูมิใจการ์เด้นหนูติดต่อพี่ป๋อโดยตรงเลยได้ไหม
ได้ครับผมโทรมาเบอร์ร้านได้เลยครับโทรมาเบอร์ร้านได้เลย
ยังไม่ทันจะชงจะอะไรเลยโอ้โห
มึง
กระโดดบล็อกเองเลยค่ะ บล็อกเองเลยค่ะ
กูหวังจะได้ยินคำว่าเบอร์เรา
เบอร์เบอร์ร้านคือเบอร์ผม
ผมไม่จริงเหรอคะ เบอร์ร้านคือเบอร์พี่ป๋อเอาแล้วต่อไปนี้แฟนคลับรายการก็คือ
ไม่ก็เนี่ยพอบอกเบอร์ไปปุ๊บเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเบอร์เลยวันนี้
มึงกูให้ทุกคนเลยย่ามึงละแต่ละคนมันมาทรงเดียวกันมาหมดเลยเนาะทรงแบบทรงใกล้ๆกันหมดเลยย่า
ไม่ติดเลยมัดรวมได้เลย
หยุดพูดอีแก่ ของฉันรางวัลฉัน
โอเคโอเคอ่ะงั้นให้เจนนี่เป็นคนประกาศแล้วกันค่ะ
รางวัลเขยเทยผัวเจนนี่นะคะได้แก่
ฉันว่าแล้วว่ามันต้องไปอย่างนี้แหละ
รางวัลเขยทิพย์นะคะ และผู้ที่คว้าใจแฟนรายการเทยเที่ยวไทยได้นะคะเฮ้ยไอ้หนักใจว่ะ มึงกูยิ่งกว่าคนวันทองเนี่ยตอนเนี้ยจะต้องมาเลือกหนึ่งในสี่อ่ะหูสวยมาก
สักหนึ่งสักหนึ่ง
สวยมาก ขอโทษอีกสามคนด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าเนาะ
อีกไม่นานนะสิ
ได้แก่ พี่ป๋อค่ะ
แห่ง
ไม่ใช่ เออมีความกวนพี่ป๋อก็มีความกวนอ่ะอ่ามีความอบอุ่นแล้วก็มีความกวนด้วยก็มีความแบบเออ take care มีความแบบ
ใดๆก็ตามบอกแล้วนั้นเป็นผลการตัดสินจากใจพวกเรานะคะคุณผู้ชมอาจจะมีคนที่ชอบค่ะค่ะจากมึงค่ะโอเคเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องปล่อยเขาต้องยอมเขาค่ะจากใจเจนนี่ส่วนคุณผู้ชมจะรักใครชอบใครก็โหวตของตัวเองได้นะคะอ่านั่นคือรางวัลที่ห้าผ่านไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นะคะก่อนกลับมาเจอกับเทยอวอร์ดสองพันยี่สิบสอง สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดรางวัล
สิบเอ็ดปีเทย
เที่ยวไทย